สวัสดีครับพบกันแล้วครับกับช่อง สามร้อยหกสิบ องศาฟิตเนสครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นโครงการใหญ่นะครับ เราอยู่กันที่โรงแรมเมธาดีอีลิทโฮเทลนะครับ ก็ เป็นโครงการใหญ่เป็นฉลองต้นปีเลยนะครับ เป็นเครื่องที่เกรด commercial นะครับลู่วิ่งจักรยานอะไรพวกนี้คือผมใส่ commercial หมดนะครับ โดยงบประมาณทั้งหมดเนี่ยครับทั้งยิมเนี่ยไม่เกินสองล้านนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบถูกมากนะครับ แต่ได้เกรดราคาคุณภาพเลยนะครับ เกรดดีเลย นะครับ เครื่องแต่ละโซนเนี่ยจะเป็นเครื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยจะมีเครื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ ตรงนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ เป็น เอ็กซ์ สิบ ใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ เอ็กซ์ สิบ ปรับความชันสูงสุด สิบแปด ความชันติดลบสามอ่ะสองนะครับ ความชันติดลบสอง ตรงนี้ก็คือแบบตัวท็อปเลย ตรงนี้ครับ
อันนี้คือ speed นะ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นโซน free weight นะครับ จะเป็นโซนดัมเบล แล้วก็เล่นอิสระนะครับ ก็จะมีเบาะพวกนี้ พวกนี้ แล้วก็เบาะนั่งตรงนะครับ kettlebell นะครับ เวลาเล่นก็เล่นในพื้นที่โดยรวมครับ กว้างๆ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นหน้าอกนะ เป็น cable machine ตัวนี้
เออน้องมันมี
แรงเกมหน้าตา อ่าถ้าทำหน้าตาใช่ใช่
ไอ้นี่คือ safe safety ใช่ไหม
ตัวนี้จะได้อกส่วนกลางไหล่หน้าแขนด้วยนิดนึงครับ ได้โดนแขนด้วยอกด้วย เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นไหล่หลังแล้วก็อกส่วนรวมนะครับ มัดรวม
ไม่ก็คือแกะไอ้เนี่ยครับ แกะเนี่ยผ่าสอง
กล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็น ไหล่และหลังหมดเลย
แกะสองชิ้นเนี้ย
โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโซน Single Machine โซนนี้จะเป็นโซนเล่นหลังทั้งหมดนะครับ ดูว่ามีเครื่องอะไรบ้าง ตัวนี้ จะเป็นท่านะครับ จะเป็นส่วนหลังกลางนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พวก ไหล่หลังแล้วก็หัวไหล่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะได้ด้านข้างแล้วก็พวกไหล่ด้านหลังนะครับทำงานนะครับ มาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์โหนดึงข้อ นะครับ แล้วก็จะเป็น dip bar ก็ดึงข้อ ทั้งโซนนี้ก็จะเป็นโซนอ่าเล่นกล้ามเนื้อ หลังนะครับ แล้วก็หัวไหล่นะครับผมโอเคครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยส่งมอบเรียบร้อย ผมก็จะให้ทีมงานนะครับ ซีลประกอบอ่าซีลพันนะครับ ทุกเครื่องเลยนะครับ ทั้งโซน weight cardio แล้วก็โซนคลาสนะครับผม ท่านใดนะครับสนใจนะครับโครงการแบบนี้นะครับ งบประมาณไม่เกิน สอง ล้านนะครับ ติดต่อได้ช่องทาง contact ด้านล่างนะครับ ทั้ง Facebook ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับผมโครงการหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องและเพจ สามร้อยหกสิบ Ongsa Online และ สามร้อยหกสิบ องศาฟิตเนสนะครับผมสำหรับวันนี้ผมวิน สามหกศูนย์ ครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ